จามบ่อยคัน ลักษณะของเลือดเลือดเป็นพิษค่ะ จามบ่อยคันตามตัวก็คือของเสียในตัวสูงนั่นเอง มันปะทุออกเหมือนกัน แต่ของคุณสมวิไลมันจะออกทางผิวหนังเลือดเป็นพิษก็เกิดจากอะไรกินของพวกนี้ค่ะ กินของหมักดองของอะไรเยอะ แล้วก็เลือดมันสะสมความร้อนเข้าไปนะคะ ของหมักดองของมันของหวานน้ำตาลในเลือดสูงเนาะหรือว่านมวัวลองถามคุณสมวิไลว่ากินนมวัวเยอะไหมนะคะนมวัวกระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้เหมือนกันนะคะ ก็ต้องกินลดกินนมวัว หรือทานอาหารพวกที่เผ็ดเกินไปเครื่องเทศ หรือว่าจัดๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเกิดลมปะทุออกมา การที่เกิดลมปะทุออกมา ผิวมันจะคลายมันจะขับของเสียนะคะ บางคนนี่สิวขึ้นเยอะกว่าเดิม เพราะว่าขับเหงื่อในตัวขับความร้อนในตัวเหงื่อจะออกเยอะหน้าจะปะทุมีแต่สิวเนาะจามบ่อยเหมือนกันคิดว่านมวัวอย่างเดียวส่วนมากนะคะ ส่วนมากของหมักดองปลาร้ากะปิอะไรพวกเนี้ยนมวัวของงดลองงดดูก่อนว่าหายไหมถ้าหายแสดงว่าเป็นอาหารกระตุ้นนะคะ แล้วก็กินรางจืดได้ใบเตยได้รางจืดในการขับพิษได้กินเสริมเข้าไป 7-14 วัน แล้วกินภู่หลานเพื่อ ปรับร่างกายให้เลือดเสียมันขับออกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆดีเองนะคะ